ค่ะมีหลายคนถามมาค่ะว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราวางเงินมัดจำไปแล้วนะคะแล้วกู้ไม่ผ่านนะคะจะได้เงินคืนไหมนะคะบอกเลยว่าโดยตาม สัญญาสากลแล้วจะไม่ได้เงินคืนนะคะยกเว้น คุยกันเป็นเคส by เคสนะคะอย่างเช่นสิ่งที่คุณเวลาแก้ไขปัญหาให้ลูกค้านะคะว่า เขาเช็คแล้ว pre-approve แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มั่นใจกลัวว่าถึงเวลาเอาเข้าจริงเกิดไม่ผ่านหรือกู้ได้ไม่ถึงวงเงินที่ต้องการนะคะ ขอคืนเงินมัดจำได้ไหมนะคะเคสแบบนี้คุณก็เคยทำมาให้แล้วนะคะเพราะว่า เราเข้าใจเนาะเราไม่อยากยึดเงินมัดจำใครแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เจ้าของเสียโอกาสเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำให้ก็คือว่าโอเคเรายินดีคืนเงินมัดจำนะคะแต่กรณีเดียวที่เราจะไม่คืนคือคุณเปลี่ยนใจไม่ซื้อนะคะแล้วก็ในระหว่างที่การยื่นกู้ของคุณยังไม่จบนะคะถ้ามีลูกค้าท่านอื่นเข้ามานะคะเราขออนุญาตเปิดบ้านเยี่ยมชมตามปกตินะคะแล้วถ้าเกิดว่าลูกค้ารายใหม่สนใจแล้วอยากวางเงินเราจะโทรหาลูกค้ารายเก่าก่อนนะคะว่าสนใจจะเปลี่ยนเงื่อนไขเป็นแบบไม่คืนเงินหรือยังนะคะเพราะว่า process bank อาจจะดำเนินการไปจนถึงกระบวนการที่พอจะทราบเรื่องแล้วว่า กู้ผ่านหรือไม่ผ่านนะคะก็อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาให้นะคะ